สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสุคู่สุคนสุมงสุบอน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องชาวผู้ไทย มื้อนี้ก็จะไปหาเลาะป่าหาหน่อไม้
ทำไมไฟไหม้พี่น้อง
พอเปิ้เอามื้อนะพอเฮ็ดก็สิเอานะมื้อนี้นะ
นำไปเบิ่งพี่น้องว่าสิได้หรือไม่ได้ ปะ
ไกลเติบอยู่เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนหน่อไม้ก็ ย่างไปเรื่อยๆ
หาเห็ดเป็นนำพี่น้อง
สองเห็ดโปเห็ดไข่ ฝนตกมีหอดบ่ทางนี้คือมียะซุ่ม
โอ้มันเป็นอีเหเป็นเสียงค่ะ วอกวอกวอกมาเดี๋ยวนี้
หอดก่อนหน่อไม้แล้วพี่น้อง ลุ้นมาชมนำกัน อืมพอแล้วพอแล้วพี่น้องพอแล้ว นี่
แดง
อืม แดง นี่นี่ก็แม่นแล้วหน่อไม้นี่ เนาะนี่เด้นี่ตัวนี้ก็นี่
อืม
เด้เด้ เนี่ยเบิ่งมีคักมีได้เห็นได้ ตัวนั้นเอานอนนะขุดเอา อืม สโนได้ปะนี่ นออยู่ข้างหลัง มาแล้วก่อน พอแล้ว
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
เขาก็หักออกขนาดเลย
อ่า
เอาไปเรื่องนี้กล้าไปเรื่องนี้บ่
นี่พี่น้อง ตู้หมูพันตู้หมูแม่นะ
เนี่ยนะ
แม่นี่พี่น้องแหนง อืม
มองในมองเก่าเขาเอานี่ก็แนงลงอยู่เลย
ป้าตอนนี้คือสับกันพี่น้อง
ต่อสักก่อน
นี่พี่น้อง ไอ้แต่แหนงสับๆพี่น้อง
วงกอนี่มีเป็นแต่ได้ได้เชย
พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว แหนงสับๆนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง หุ่นเอาพี่น้อง มันอยู่กลางเกาะ
หักตัวของเจ๊หยอดมัน
เป็นข้างขึ้นพี่น้อง เกาะมันโล่ง
มันนอนอยู่ มันร่นเราไม่ได้นะ ตกทีเดียว ข้างนี้ก่อน ไม่ได้ทำอะไร เป็นเสียงเขียด มีแล้ว
เห็นอ่ะ
เขียดเขียด
ก่อนหน่อไม้กระหกพี่น้อง
ยามยังไม่ได้ชันมีหนีนี่แหละ เดี๋ยวมันคือก็จังหวะ มันเด้อนี่ เดี๋ยวจบหาสัก เขียดหน้ามันคือ
นี่พี่น้องหน่อไม้เขาก็
ได้อยู่
ได้อยู่พี่น้อง
หลังจากลุยขึ้นไปก็คุ้มค่าอยู่ นี่คือหมดส้มค่ะก่อนไม่ก็
เงินก่อนมาอีกแล้วพี่น้อง
นี่มันจะเป็นยอดไปว่า
พี่น้อง
เดินบงเวียดพี่น้อง ช่วงมึงตอนนี้จะมีขึ้น ตอนนั้นมันก็ยังหลักเหวอยู่ได้สมบูรณ์ มันไม่ใช่มี
เขามีเห็นเลย
เดียวนี้เป็นเที่ยว นะ เดี๋ยวมันเที่ยว
ได้แต่แนงหน่อยๆพี่น้อง พอแล้วพี่น้องพออีกแล้ว
พออีกแล้ว
นี่พี่น้องจริงๆพี่น้องเบิ่ง แต่แนงสับๆพี่น้อง
ไปไปไป
ในข้างนี้ค่ะพี่น้อง นี่พี่น้อง
อืมมัน มันก็ออกมือแล้วนี่ พอดีใช่ไหมนะพอดีแกะ
นี่พี่น้อง มีสับ
อืม
อืม มันไม่ได้สับ
เบอร์ ลบ
นี่ค่ะ
เออ อืมมันได้แนงอยู่เลย
จึงดาข้ามีพ่อก่อนนี่พี่น้อง ให้แต่แนงสับๆ
อืม
ป้าดพี่น้อง
นี่
แหนงสับๆพี่น้อง นี่พี่น้องแหนงหนึ่ง
โอ้งามเลยตัวนี้
นี่พี่น้อง
อืม
นี่พี่นี่พี่น้องแหนงหนึ่ง นี่พี่น้อง แหนงหนึ่งพี่น้อง นี่นะพี่น้อง
นี่บ่เออสองแนว
มานมานพี่น้องวันนี้ได้แต่แหนงไม่น้อย นี่พี่น้อง
พอดีแกะ
นี่พี่น้องกอเดี่ยวพี่น้อง กอน้อยๆของเราพี่น้อง ไปพี่น้องหลังจากหาหน่อไม้แล้วกะ เดี๋ยวพาพี่น้องมือแล้วได้บาดนี้พี่น้อง
หลังจากหาหน่อไม้แล้วก็จะมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แดดก็และสวยแล้ว ซื้อหน่อไม้นำมาเบิ่งดู หน่อได้หลายส่ำเด้อ
นี่พี่น้อง หน่อไม้เขาก็ได้ซึ่งนี่พี่น้อง พอดีแกงพี่น้องส่วนนี้ก็ผักเขาพี่น้องไว้กินกับแกงหน่อไม้ บ้านสาวผู้ไทยเอิ้นว่าห่านตุบหมูพี่น้องแต่มีฮู้ว่าพี่น้องเอิ้นว่าผักอิหยัง ขอขอบอกขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนสุมองสุบอนที่เฮามาเบิ่งมาสมเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี